นุ่นวรนุชงานกาล่าสุสานคนเป็นคุณนายลั่นทมอสวยฆ่าทุกคนจริงๆนุ่นวรนุชงานกาล่าเปิดตัวหนังสุสานคนเป็นคุณนายลั่นทมสวยออร่าเจิดจรัสไปทั้งงานจริงๆนำกลับมาทำใหม่อีกครั้งจากละครสู่ภาพยนตร์จอเงินสำหรับสุสานคนเป็นกับบทคุณนายลั่นลมที่หลายคนต่างเซอร์ไพรส์ไปก่อนหน้ากับการมารับบทนี้ของนางเอกหน้าหวานนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีเรียกว่าแฟนคลับต่างเฝ้ารอเลยทีเดียว ล่าสุดค่ำคืนวาน 22 เมษายนงานกาล่าพรีเมียร์หนังสุสานคนเป็นรวมทัพนักแสดงทุกคนนุ่นวรนุชมากับชุดเดรสสีดำบอกเลยว่าเสื้อผ้าหน้าผมนั้น match กันได้อย่างลงตัวออกมาสวย perfect เป็นที่สุดเรียกว่ามองมุมไหนออร่าก็เจิดจรัสไปทั่วทั้งงานจริงๆคุณนายลั่นทมเวิร์นค่ำคืนในงานกาล่ามีแต่คนหลงรักเพราะเธอสวยและน่ารักมากงานนี้สามีสุดที่รักต๊อดปิติภิรมย์ภักดีรักแล้วยิ่งหลงรักมากขึ้นไปอีกจ้าท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับที่มากันแน่นเลยทีเดียว